ไปไปเข้าไปเถอะ
ครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องติ่งเนื้อนะครับก็จะมีติ่งเนื้อเนี่ย เจ็ดถึงแปด เม็ดรอบคอเนี่ยเป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะครับก็หาวิธีการต่างๆเนี่ยจะทำไงให้หายสักทีนะก็มาเจอสบู่ สมุนไพรนางแซงตะวันเดือนเนี่ยแรกๆก็ไม่เชื่อนะนะครับแต่ว่าก็มาเริ่มใช้ ซึ่งสิ่งแรกที่ชอบคือมันใช้แล้วหน้าขาวอ่านะฮะแล้วก็แต่ว่าเราก็พยายามที่จะทดลองว่าเอ๊ะ มันจะแก้ไขปัญหาเรื่องติ่งเนื้อได้จริงไหมวิธีการของผมคือผมเนี่ยก็เอาน้ำลูบๆแล้วก็มา ทาไว้ที่ติ่งเนื้อเนี่ย ทาก่อนนอนไม่ล้างออกนะฮะทาทิ้งไว้เลยแล้วก็พอเช้าก่อนไปทำงานก็ทาอีกครั้งหนึ่งทิ้งไว้แบบนี้นะฮะประมาณสักเดือนหนึ่งก็หาย หลุดไปเลยฮะมันจะฝ่อฟอจะเป็นเม็ดสีดำฝ่อ อ่าแล้วก็หายไปเลยนะฮะคอผมเนี่ยตอนนี้ไม่มีติ่งเนื้อละ เมื่อก่อนมี เจ็ดแปด เม็ดเนี่ยหลุดหมดเลยแล้วก็ไม่เป็นแผลเป็นครับ นี่ไม่ได้ใช้ ตัวยาอย่างอื่นเลยใช้แค่สบู่นี่แหละฮะติ่งเนื้อก็หายได้นอกเหนือจากใช้แล้วผิวสะอาดขาวแล้วก็ที่สำคัญติ่งเนื้อนี่ก็หลุดได้ด้วยสบู่นี่นะฮะสมุนไพรนางแซงตะวันเดือนครับ